ฝันให้ไกลไปให้ถึงถึงแค่ฝัน ฝันให้ไกลต้องทำให้ถึงจึงจะถึงที่ฝัน สวัสดีครับผม Rush The Machine วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความฝัน คือความฝันเนี่ยผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยทุกคนมีความฝันกันทั้งนั้น แต่บางคนแบบว่าแค่แบบได้ยินคำว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงจริง ๆ แล้วมันก็ถึงแค่ฝันนั่นแหละ ถ้าเกิดเราทำให้ถึงเมื่อไหร่นะมันจะถึงที่ฝันจริง ๆ อย่างผมเนี่ยผมทำอาชีพแก้ไขทรงเสื้อผ้าหรือว่าซ่อมกางเกงยีนตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำไปอะว่าเฮ้ยอาชีพนี้เนี่ยมันจะสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตผมเนี่ยมาได้ ยี่สิบแปด ปีแล้ว คือผมเนี่ยอยู่ในอาชีพซ่อมยีนมา ยี่สิบแปด ปีแล้ว ตอนแรกเกิดจากการทำแบบว่ายังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยมันจะประสบความสำเร็จขนาดไหนหรือเปล่า แต่ผมทำแบบเยอะมากเลย คือทำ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 อย่างเดียวเลย จากคนที่ว่าซ่อมกางเกงยีนไม่เป็น ก็ไปเรียนรู้จากช่างที่ว่าเขาอยู่ริมถนนนะเพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้น พอตัวเองเก่งขึ้น เอามาเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาจากไหนรู้ไหมครับ ก็จากลูกค้าเนี่ยที่มาหาผมพอลูกค้ามาหาผม ผมได้เห็นโจทย์อะไรใหม่ๆนะ แล้วผมก็ได้ลงมือทำซ้ำแล้วทำซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วผมเนี่ยก็ได้เจอกับพ่อค้าหลาย ๆ คนเยอะมากๆเลยที่ว่าเอากางเกงยีนเนี่ยมาจ้างผมเนี่ยแก้ไขให้มีเป็น สิบ ยี่สิบ เจ้า คือถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากทำหรือว่าแบบว่าทำทำไปอย่างนั้นอ่ะหรือว่าแบบไม่สนใจที่จะทำนะ สุดท้ายผมก็จะปฏิเสธงานนั้น แต่ผมเนี่ยยอมรับงานนั้นไง ผมทำเนี่ยตั้งแต่เช้ายันสว่างก็มี คือทำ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 จนมันฝึกผมเนี่ย เวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ย ผมจะสามารถออกจากปัญหาได้แบบง่ายๆเลย ฝันให้ไกลแล้วมันต้องทำให้ถึงด้วย มันจึงจะถึงที่ฝัน อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดได้เทคนิคที่ผมแบ่งปัน อันเนี้ยสำหรับวันนี้แล้วอย่าลืมนำไปใช้ทำให้ถึงทำให้ถึง แล้วจึงจะถึงที่ฝัน แล้วไว้เจอกับผมใหม่ Rush The Machine อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดเป็น YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ